ด่วน ข่าวใหญ่ที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคอาเซียน เมื่อกัมพูชาตัดสินใจส่งทัพใหญ่บุกเข้าสู่แนวชายแดนภาค 2 ของไทยพร้อมใช้งานฝูงโดรนกว่า 50 ลำเพื่อสนับสนุนภารกิจรุกคืบครั้งนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างแรงกดดันมหาศาลทั้งต่อไทยและประชาคมโลก ขณะที่ฝ่ายไทยไม่เพียงแต่ตอบโต้กลับอย่างเด็ดขาด แต่ยังมีการเปิดเผยหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการเตรียมการเชิงรุกของกัมพูชาอย่างชัดเจน บรรยากาศที่ชายแดนในขณะนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด กำลังพลจากทั้งสองฝ่ายต่างตรึงกำลังเข้าประจำพื้นที่อย่างแน่นหนา รายงานภาคสนามระบุว่ากัมพูชามีการเคลื่อนกำลังพลอย่างน้อยหลายพันนายเข้าสู่พื้นที่ พร้อมยุทโธปกรณ์หนักทั้งรถถังรถหุ้มเกราะและปืนใหญ่สนามที่สำคัญคือการสนับสนุนด้วยโดรนสอดแนมและโดรนติดอาวุธกว่า 50 ลำที่ถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อกดดันไทยในทุกทิศทาง ขณะที่ฝั่งไทยเองไม่เพียงแต่ใช้กำลังทหารภาคพื้นดินเข้าสกัดการรุกคืบ แต่ยังได้ส่งฝูงบินขับไล่ F16 และ Gripen เข้าสกัดกั้นทางอากาศโดยมีการเฝ้าระวังโดรนของเขมรที่บินเข้ามาใกล้แนวชายแดน หลายลำถูกยิงตกด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ NASAMS และ Skyguard ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการตอบโต้ทุกมิติ จุดที่น่าสนใจคือการรุกคืบครั้งนี้ของเขมรไม่ใช่เพียงปฏิบัติการทางทหารแต่ยังมีเบื้องหลังทางการเมืองและเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างซับซ้อน นักวิเคราะห์หลายฝ่ายเชื่อว่ากัมพูชาต้องการสร้างแรงกดดันในระดับภูมิภาค เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ อีกทั้งยังต้องการแสดงศักยภาพว่าตนเองสามารถท้าทายไทยได้ แต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องตะลึงคือการที่รัฐบาลไทยออกมาเปิดเผยหลักฐานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมเอกสารลับและข้อมูลจากข่าวกรองที่แสดงให้เห็นว่า การส่งทัพครั้งนี้ของเขมรมีการวางแผนล่วงหน้ามาหลายเดือนแล้ว โดยมีการลำเลียงอาวุธจากประเทศพันธมิตรบางแห่งเข้าสู่ชายแดนตั้งแต่ต้นปี 2025 หลักฐานที่เปิดเผยต่อสาธารณะนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงกดดันต่อกัมพูชา แต่ยังทำให้ประชาคมโลกต้องหันมาจับตาดูอย่างใกล้ชิด สื่อระดับนานาชาติอย่าง CNN BBC และ Al Jazeera ต่างรายงานตรงกันว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากไม่สามารถหาทางยับยั้งได้ทันท่วงที ย้อนกลับไปในพื้นที่ชายแดนภาค 2 ความโกลาหลยังคงดำเนินต่อไปชาวบ้านหลายพันครัวเรือนต้องอพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย กองทัพบกไทยได้จัดตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวและส่งกำลังแพทย์ทหารเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน ในสนามรบมีรายงานว่าปะทะเกิดขึ้นหอลายจุด โดยเฉพาะบริเวณเขตป่าภูเขาที่เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ ไทยใช้ทั้งหน่วยรบพิเศษและหน่วยปืนใหญ่เข้าตอบโต้ ฝ่ายกัมพูชาเองพยายามใช้โดรนโจมตีฐานที่มั่นของไทย แต่หลายครั้งถูกระบบต่อต้านโดรนสกัดกั้นได้อย่างแม่นยำ ความได้เปรียบของไทยในครั้งนี้อยู่ที่ความพร้อมของเทคโนโลยี และการสนับสนุนจากเครือข่ายพันธมิตรระดับนานาชาติ ไทยไม่เพียงมีระบบเรดาร์ทันสมัย แต่ยังได้รับข้อมูลข่าวกรองจากประเทศพันธมิตรบางแห่งที่ต้องการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ กระแสสังคมออนไลน์ในประเทศไทยกำลังพูดถึงประเด็นนี้อย่างร้อนแรง #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงครามไทยเขมรและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภาค2ปะทะเดือดพุ่งติดอันดับเทรนด์อย่างรวดเร็ว หลายคนแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งยกย่องกองทัพไทยที่สามารถรักษาอธิปไตยได้อย่างแข็งแกร่ง นักวิเคราะห์ทางทหารชี้ว่าแม้กัมพูชาจะใช้โดรนจำนวนมาก แต่ก็ยังขาดประสบการณ์ในการรบจริงและการบูรณาการระหว่างกำลังพลกับเทคโนโลยี ในขณะที่ไทยมีการซ้อมรบและฝึกปรับใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มานาน ทำให้สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่ากังวลต่อจากนี้คือความเสี่ยงที่จะเกิดการขยายวงของความขัดแย้ง หากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถหาทางเจรจาได้ ความเสียหายอาจขยายไปสู่พื้นที่อื่น ๆ และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของภูมิภาคโดยตรง ฝ่ายรัฐบาลไทยออกมาแถลงยืนยันว่า ประเทศไทยไม่ต้องการทำสงครามแต่หากถูกบังคับให้ต้องปกป้องอธิปไตย ไทยพร้อมที่จะปฏิบัติการเต็มที่ ขณะเดียวกันยังเรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามามีบทบาทในการกดดันกัมพูชาให้ยุติการรุกคืบโดยทันที นอกจากหลักฐานที่ถูกเปิดเผยยังมีรายงานว่ากัมพูชาได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีโดรนจากประเทศนอกภูมิภาค ซึ่งหากเป็นความจริงจะทำให้สถานการณ์นี้ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น และอาจกลายเป็นเกมการเมืองระหว่างชาติมหาอำนาจ คำถามใหญ่ที่หลายฝ่ายกำลังจับตา คือไทยและกัมพูชาจะยุติความขัดแย้งนี้อย่างไร จะมีการเจรจาในระดับทวิภาคีหรือไม่ หรือจะปล่อยให้สถานการณ์บานปลายไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนในตอนนี้คือกำลังใจจากประชาชนไทยที่ส่งถึงทหารชายแดนยังคงล้นหลาม หลายองค์กรออกมาบริจาคสิ่งของและอาหารเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ นี่คือพลังสำคัญที่ทำให้ทหารไทยยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเหตุการณ์ ด่วนเขมรส่งทัพใหญ่บุกภาค2พร้อมโดรน 50 ลำไทยรุกกลับโชว์หลักฐาน ที่กำลังเขย่าภูมิภาคในเวลานี้